ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ส่งลำโพงบลูทูธมาให้ซ่อมหนึ่งเครื่องนะครับ อาการของเขาก็คือก้นชาร์จหายครับ ไม่มีไม่รู้อยู่ข้างในเปล่า ก็อาการยอดฮิตครับบลูทูธอาการยอดฮิต ก้นชาร์จหลุด ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง changwach DIY งานซ่อมแก้ไขดัดแปลงนะครับลำโพงบลูทูธก้นชาร์จหลุด อาการยอดฮิตว่าโทนนี่คล้ายๆทำคล้ายๆ น่าจะเป็นเลียนแบบ เจ บี แอล นะแต่หนัก แต่หนักอยู่เอาเรื่องลองเอา เจ บี แอล ตัวเก่ามาเทียบด้วยจะเหมือนกันไหมนี่ครับอ่าผมมีนี่ เจ บี แอล ตัวเก่า ตัวนี้บอร์ดเสียครับ โอ้โห เหมือนกันอย่างกระแกะเลยครับ แกะกันมาไงงั้นเลยใช่ เจ บี แอล เปล่าไม่รู้หรือจะรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่คนละสี อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาเหมือนกันแต่ว่ามันซ่อมไม่ได้ครับบอร์ดเสีย เหมือนกันเลยครับ น่าจะรุ่นเดียวกันครับโอเคครับก็เดี๋ยว อันนี้แกะซ่อมเลยนะครับ ตัวนี้หาบอร์ดอยู่ บอร์ดเสียหาบอร์ดอยู่ ที่แกะก็คือนี่ครับ ด้านหน้านี่แงะออกได้เลยจะมีน็อตซ่อนอยู่ข้างใต้นี้ ก็เดี๋ยวเรามา แกะกันเลยนะครับ เครื่องมือก็อย่างที่เราใช้กันทั่วไปนี่ครับ ปิกนี่เลยปิกนี่ฮะปิกนี่นะไว้แงะ รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกับสีแดงเหมือนกันเลย ลักษณะการวางตำแหน่งเหมือนกันมีน็อตอยู่หนึ่งสองสามสี่ตัวนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นล็อกลำโพงหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไขสี่ตัวนี้ก่อนถ้าไม่ออกก็ต้องไขสี่ตัวข้างล่างนี้นะครับโอเคครับแกะมาแล้วต้องสงสัยจะต้องแกะน็อตอีกสี่ตัวนี้ด้วยครับเพราะเอาไม่ออกยังไงยังแงะไม่ออกเลยครับ แกะกันต่อครับ ครับนี่แกะแล้วนะครับอ่ายิงออกมาก็เดี๋ยวลักษณะนี้เลยนะครับดันบอร์ดถอยออกไปนะครับนี่แบตจะอยู่นี่นะครับ พอเราได้ลักษณะนี้นะครับเราก็ เอแล้ว เอฟ ซี เอาตูดไว้ไหนเนี่ย เอฟ ซี เอาตูดชาร์จไปไหนเอ่ยเอาก้นชาร์จไม่มีด้วยนะครับ เอฟ ซี เอาก้นชาร์จไปไว้ไหนเอ่ยของมาไม่ครบนะครับ ก้นชาร์จไม่มีอ่านี่เราจะพามาดูบอร์ดกันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นชุดบินฮะตูดชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ลายขาดนะครับลายขาดหนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้เป็นกาวนะครับ ลายขาดนี้เราจะต่อได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องหาตูดชาร์จกันนะครับ หาตูดชาร์จมาวางให้ได้ตามตำแหน่งนี้ก่อนนะครับเพราะตูดชาร์จ เอฟ ซี ไม่รู้ไว้ไหนครับไม่ไม่ให้มาด้วย ครับประมาณนี้เลยครับนะครับอันนี้ที่เห็นนี่เขาเรียกว่า ลวดซับตะกั่วนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครขี้เกียจปอกสายไฟก็ซื้อมาใช้ได้ครับจะมีขายตามร้านขายมันร้านที่เราไปซื้อหัวแรงนะครับก็จะมีขาย เนี่ยเรียกลวดลวดซับตะกั่ว จะเป็นทองแดงเหมือนกันเห็นไหม ถ้าเราขยันปอกสายไฟก็ปอกสายไฟแล้วก็จะเป็นทองแดงอย่างเงี้ยเหมือนกันครับเนี่ยอันนี้แล้วก็นี่เป็นทองแดงเป็นเส้นเลยฮะ ม้วนหนึ่งก็ใช้ได้ได้นานอยู่นะครับมันจะมีหลายเบอร์นะครับอันนี้เบอร์เล็กหน่อย ถ้าใครจะใช้พื้นที่อยู่ตะกั่วเยอะก็ต้องใช้เบอร์ใหญ่หน่อย เวลาใช้แล้วก็ จิ้มไปในฟักหน่อยหนึ่ง ซับตะกั่วนะครับนี่จิ้มให้ร้อน แตะลงไปบนนี้ครับ ก็จะดูดตะกั่วที่บอร์ดขึ้นมานะครับ ลายที่บอร์ดมันก็จะเรียบ ให้ทำให้หัวแรงร้อนๆหน่อยนะครับ ซับเพื่อทำให้ตะกั่วที่บอร์ดเนี่ยมันเรียบครับเวลาเราวาง ก้นชาร์จไม่ได้วางง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดมันติดอย่างนี้อ่ามันติดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เราอย่าไปกระชากครับเอาหัวแรงจิ้มไป ให้มันร้อนแล้วก็ขยับออกครับ เพราะตะกั่วมันมันหลอมมันก็จะหลุดเอาเองครับงั้นถ้ามันติดแล้วเราไปกระตุกแล้วลายที่บอร์ดอาจจะขาดได้นะครับ นะพอเราซับตะกั่วไปแล้วรู้สึกว่ามันยังสกปรกอยู่แล้วก็ทินเนอร์ล้างซะหน่อยนะครับให้มันดูสะอาด เราได้มองเห็นลายได้ง่ายขึ้นนะครับนะเราล้างทินเนอร์แล้วเขาก็สะอาดขึ้นนะ มองเห็นลายได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่ลายมันขาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต่อ ทองแดงลวดชีนต่อมาขานี้ได้แต่เราวางตำแหน่งนี้ขอให้ตำแหน่งนี้อยู่มันก็ยังวางหัวชาร์จได้นะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวยึดหลัก ตัวนี้ไม่ใช่ตัวยึดหลักครับตัวนี้ตัวยึดหลักสี่จุดนี้ยังอยู่ก็โอเค ยังยึด หัวชาร์จตูดชาร์จได้นะครับ ไม่ต้องไปแปลงต่อเป็นสายมาครับตูดชาร์จมันจะมีเป็นขาเสียบลงไปตรงนี้ครับตรงรูสองรูนี้เห็นไหมครับนะฮะตอนนี้เราก็ได้ ตูดมาแล้วครับสั่งใหม่เลยครับ ต้องสั่งมาใหม่ครับเพราะตูดของ เอฟ ซี เขาไม่รู้ไม่เห็นติดมาให้ครับอาจจะเสียมั้งครับแล้วก็จะใส่ตามรูเข้าไปดีแล้วก็ลายขาวางให้ตรง นี่ล็อกเลยครับเดี๋ยวเราก็จะไล่บัดกีจุดตัวยึด ตัวยึดตูดชาร์จกระบอดก่อน ตัวขานี่เดี๋ยวเราไล่ทีหลังนะครับฝั่งนี้จะเป็นกาวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขาไฟอยู่สองขาตรงกลางนี่เป็นขาศูนย์นะครับ กีตะกั่วตรง สี่ขายึดบอร์ดนี้ก่อนนะครับครับอันนี้เดี๋ยวเราใช้ตะกั่วเบอร์เล็กนี่ครับ เล็กกว่าปากกาเล็กกว่าไส้ดินสอ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ เราจะยึดขาหลักข้างหน้านี่ก่อนนะฮะ แตะให้เขาร้อน ให้ตะกั่วเขาซึมเข้าไปข้างใต้นะครับ ค่อยไล่ไปทีละจุดนะครับ จิ้มก็ว่าจะจิ้มนานครับพอร้อนๆแล้วก็ยกออกครับเดี๋ยว ล็อกให้ได้สี่มุมก่อนนะครับ นะครับ นี่เราก็วางเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ใช้สายไฟนี้ต่อลายครับ ลายมันขาดก็ต่อลายนะครับ จากตัวขา ซ็อกเก็ตแล้วก็มาหาที่ capa ตัวนี้นะครับอ่าลายมันวิ่งมาหาที่ตัวนี้โอเค ส่วนขา ground ก็คือต่อลายบอร์ดไปเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่าชาร์จได้หรือยังนะครับ ครับตอนนี้ก็นี่ฮะ ชาร์จได้แล้วเห็นไหมครับมีไฟแดงติดอยู่นะครับเราขอปิด นะครับเนี่ย ไฟแดงติดแล้วครับ เนี่ยชาร์จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จได้เหมือนเดิมแล้วนะครับตูดชาร์จเสียก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราประกอบ เข้าเครื่องแล้วเรามา test อีกทีนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่น็อตซอกสองตัวแล้วลอง test ด่วนนะครับ นะ ตำแหน่งไฟชาร์จสีแดงติดแล้วนะครับ เสียบธรรมดาปกตินะครับไม่ต้องโยกอะไร หัวแน่นกำลัง รู้จะแบตมีไฟไหมเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน เปิดไม่ติดอ๋อติดแล้วครับติด
Enter to Bluetooth.
บลูทูธกำลังค้นหาเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อดูครับ
Bluetooth connected.
โอเคเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง test เพลงจาก TikTok ได้ครับ
Add to cart now.
เนี่ย Lazada ครับอ่า ก็สรุปเป็นอันใช้ได้ครับลำโพงบลูทูธ ตูดชาร์จเสียก็สั่งตูดชาร์จมาใส่ใหม่บัตรกี้ต่อลายใหม่ก็เป็นอันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
เธอลองมาเป็น คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึง
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ป้ายเป็นหยัง อ่านเบิ่งดูนะ
ส่งคืน เอฟ ซี ได้นะคร
ช่างบอย
ับ โอเคนะครับ
รู้ตนน้อง
เพื่อนๆท่านใดมีคอมเมนต์สงสัยแล้วก็มีสงสัยสงสัยอะไร ก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ อันไหนถ้าทำได้เลยไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ก็จะรีบทำให้ เลยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปวันนี้ผมก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับก็